สวัสดีสวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
มันนี่ก็เด้อ
มื้อนี้เนาะตอนดึกๆนะทุกคนพ่อน้องดีมมันไปสี่ทุ่มนะคะ ทุกคนพ่อน้องดีมไม่ใช่โมงแล้วก็แบบอ่ายามมาเลยเนาะแต่ตอนนี้เห็นน้องด้าพัดนอนละเพราะว่าดึกแห้งอะเนาะ
เป็นไข้สักยา
แม่น้องด้าเป็นไข้เพื่ออันมันไปซักยาอันซักยากันโควิดซักยาวัคซีนแหละเนาะทุกคนเนาะแล้วก็พ่อน้องดีมเมื่อกี้น้องดีมเห็นแสงอันโคมแถวทุ่งนาเนาะ พอน้องดิมมานั่งถ่ายอันนี้ก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวมาถ่าพ่อแบบนี้ก่อนว่าพ่อจะได้ปลาเยอะขนาดไหน <laughs> เพราะว่าไปก็อ่า ไปตั้งแต่ตอนกินข้าวแล้ว ที่สอนน้องกุ๊กกิ๊กแล้วเนาะแล้วก็ออกไปแล้วก็ กลับมาตอนสี่ทุ่มไปทุกคนเดี๋ยวเบิ่งซ่อมมือก่อนพ่อมาแล้วอะทุกคนตอนนี้เนาะได้ยินเสียงอันน้องหมาสุนัขน้องดิมเห่าเนาะห้องห้องอยู่
นางกด
สงสัยพ่อน้องดิมสิมาแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
โอ้ยบ่นอนวะ
ยังแท้
อ้าวโอ้โอ้มาหลายคนแท้บัดนี้
โอ้ได้ป่าเฮ้ยคือว่าชิวมันอุ้ยพอนี่ป่าอย่างตัวใหญ่แท้โอ้ปากยาวแท้
นะ ปลาสะ
ตกใจ
ปลากระปลากระโทงปลาสะโทง
ปลาสะโทง
อันนี้รู้ว่าแม่นหยังปลาหรือว่าเขียดเขียดแล้วว่าปลา
หอย
โอ้ยไอ้วะสิ
มาสีซอกเดี๋ยวใส่
เอาน้ำมาใส่ไหม
พาเข้ามาก่อน
พาเข้าพาเข้า
โดนที่ไม่เอาใช่ไหม
ได้นะ อ่า
นี่สามเรียกเอาสามมาใส่ปลา
เต้นเต้น
เต้นเต้นเนี่ยมันเต้นออก
เอาคนนี้ออกมาไหม
เอียง
ปรึบ
เอียง
อ่
ก็ไม่อยู่
โอ้
า
พ่อป้าเดี๋ยว <coughs> โอ้ยเดี๋ยวชีวิตคอ
เครียด
ป้าโชว์ตัวเครียดตัวป้า
ปนกัน
ปนกันเลย
อันนี้พ่ออย่ามองกันตอนทำอิฐอันนี้นะ
โคมเขาออกมา
ไม่นะ
อ่าตอนทำอิฐ
เอาทำอิด
พอกล้าเครียดก่อนแล้วจึงไปอย่ามอง
เออนี่ทุกคนนี่กับป่า
เบิ่งสั่งมึงก่อนจะโล
โอ้โห ได้จักโล เอาสิ่งมาสร้างมึง
โอ้หนาวขนาดเลย
แหม่นี่ป่ายไปปิ้งกินแซ่บเลยเนาะป่ายังวะ
มันก็ได้หลายเนาะ
เออปกติพอพอไปบ่เกินสิบตัว
โอ้ยมันหยังว่าได้หลายมื้อนี้ใส่อยู่ใส่
ได้บนจะบอกกันแล้วบ่
แหน่อีแม่ว่าแล้วแม่ว่าละแถวอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แถววังปอมหันแม่ว่านะว่าอีแม่ตะกี้ตะก้อนนั่น
ว่าพอไปฮอดวังคุณนะ อู้โลโลขีดหนึ่ง
มากับแม่โคมจะพอดีมันเป็นแสงแบบแบบโอ้เฉพาะป่าบ่อันนั้นบ่มีห้อยติ
โลขีดหนึ่ง
มีแต่ปลา
คืออะไรมีหอย
โอ้ได้โลหนึงโลหนึงขีดทุกคนป่า
จับจับนั่นใส่ได้ไหม
เออเดี๋ยวอยากอยู่หันเดี๋ยวจับป่านะเดี๋ยว
จะมีใส่ แกบ่
แล้วคุณมาใส่เลยแม่
นี่เอาสามอันนี้มาทอกซะเลยไหมให้สามน้อยมีพัก
สามเสิร์ฟ
หรือว่าในตัวนั้นก็ได้ตัวข้างๆก็ได้
เดี๋ยว
อ่า
ของนี่วะ
คือทอกเสื้อเราเก็บป่าไหม
มันสิบเด่นออกว่ะตุปะ
โอ้ยมันตายละ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขีดนะนะ
ลง
บ่ขีด
เออเบ่บ่เอาเออขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งไม่ได้มีตัวปลาตัวหนึ่ง
สามได้ขีดหนึ่ง
มันมีตัวปลาตัวหนึ่งเมื่อกี้
ได้แมวเอาไปสำเร็จ
โอ้โหที่เต็มว่ะ โอ้อะปลาที่คือว่าหนีบแน่นแท้
ป้าปลาสะทุง ดึงอยู่ลูกแม่เฮ็ดแข็งแหงไงลูกคิวนะพอสิเฮ็ดอันนั้น
เอิดเอิดเอิดอื้อหือนี่ จับอันนี้ออกมาผมบอกปลาตัวอุ้ยมีฮอตตัวนี่
แมวแมวแมว
ปลาดุกปลาดุกน้อย <laughs> ปิ้งแซ่บ
เอาเอาคนอันเนี้ยผู้น้อยๆนี่ก็ยังบ่ยอมรับได้ท้าพ่อคือกัน รับแล้วก็ความจริงหั้นนะ
ตื่นมา
ได้ยินมาเฮาแม่โอ้ยเออดีว่าเออดิดิมาเฮาพ่อมาแล้วบอกเพิ่นกันฮะพ่อมาแล้ววะแล่นนำกวนหมู่
โอ้ นี่แม่ปลานี่นะปิ้งแซ่บนะแม่เนาะ
สกกลาง
นั่นแหละปลาสกาง
โอ้ยพ่อม่านไว้มื้อนี้
มือนั้นเฮจิไปอัน
เอาเกียร์ทางป่า
ไปอัน
ได้ทั้งเครียดทั้งป่านะมัน
ไปควงแห่น้ำพ่อตุเมียนำไปบ่ได้ป่าจากตัว
อืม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 
เนาะไปลอกเขียนมา
เบิ่งดูเบิ่งใหม่เด้อเด้ออีกจะขีดนะ
มือนี้จะขีด
โอ้ ได้เป็นโล โลซาโอ้ยดี โลสามสี่ขีดพุ่นนะนะโลสี่ขีดอ่อนนิดนึงแปลว่าได้โลสามขีดป่านะ
ตัวสามขีดไป อู้ไงทุกคนอันปากนี้นะใหญ่ๆ
สามขีด ปลาสะทุง
เบิ่งเอาเครียดเอาเครียดที่นี่แล้วสร้างอีก
งับงับโอ้ยปานกิมนิบผมเลยเนาะเบิ่งเบิ่งปากปานกิมนิบผม
แล้วสิสั่งเครียดอีกวะนี่
สังเกตอีกนะ
เออ
บ่นับดีจักโต
บ่ได้นับ
ปลาสลามมาแล้วงับ
โอ้โห
โอ้โอ้
คุบไปดิ
ใช่
ตีใส่พ่อแม่
โอ้มีปลาตัวหนึ่งลืมเอาออกปลาน้อยๆเอ้ยเกอะ
นี่แหละเนาะชีวิตชนบทเฮานี่เนาะคันว่าไผบ่
มา
เดี๋ยวนี้
ไผไผดุแด่ก็พอได้กินเนาะ
กึบ
อืมจุ๊บจะดูจุ๊บขีด
หากินตามฤดูกาลได้เครียดเจ็ดขีด
ได้เท่าไหร่ โอ้โหเจ็ดขีด
เครียดได้เจ็ดขีดเนาะ
อีตัวปลา
อันนี้ก็เป็นอันเขาเอิ้นตะข่ายตะข่ายที่อันมาแต่ฝั่งไทยโอ้สงสารหอมมากแหละคุณโอฝากตะข่ายตัวนี้มาให้เลยเนาะ
เนี่ย
อีโอเพิ่นฝากอันนี้มาให้ก็เลยว่า นี่ตะข่ายตัวนี้เป็นอันเอามาจากไทยแน่นะประเทศไทยเนาะ
แมน ฝากประเทศไทย
โอ้ไปอาบน้ำก่อนบัดนี้นะบ่สัมภาษณ์หยังเติมวะหนาวตึ
ไปทางใดมาเด้
นี่ไหนพ่อไปฮอดใส่มานี่นะ
เอาก็ฮอดน้ำซานนั่นน่ะบ่
น้ำซานบ่หนาวหนาวหลายบ่เฉินน้ำซานนะ
น้ำซานวังป้อม โอ้อันนั้นน้ำเย็น <laughs> ตอนเช้านี่แห้งบ่เลยในกลางคืน
ขี้เหือว่ายัง
เออกลางคืนก็ยังเย็นฮะ
ว่าว่าพี่เหงื่อไปว่าย่างไปหรือว่าย่างน้ำ
ผมก็ย่างเอาแล้วเนาะบ่มีเหือเลย <laughs> นั่งเพียงพี่แหละ
ปอที่โหย่างน่ะ
เออมันใส่มองอะนะเอาเพียง
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
ตอนนี้แห่งดึกเนาะ
น้ำ
ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่ง
มันดิบเจ็บคอ
โอ้สี่ทุ่มครึ่งสิบโมงครึ่งแล้ว
สี่ทุ่มครึ่งสิบโมงครึ่ง
อ้าบ่ได้เบิ่งรายการนั้น
โอ้ยแม่ก็ไปนอนย้อนเดินย้อนเบิ่งเบิ่งแต่ข้าวแตงโมอยู่นี่เด้อ
ดูสงครามเงินล้านนั่นเนาะ
อ๋อกิ๊กดูสงครามเงินล้านพอน้องดิมมักเฮงได้ฟังเพลงอันอยู่หันน่ะน้องดิมก็พอแล้วมักว่าเอาเอาไผเอหรือว่าพี่เอแบบเออเดากันแล้วว่าไผว่าไผสิอันชนะ
ข้าวแตงโมแล้วช่วงนี้ โอเค
หมู่มื้อนี้ก็
จักตอนนี่ใส่หมองจ้ะหึ
สองตอน
สองตอนโอ้ได้หลายก็เนาะ
หมองสองตอนวะนี่
เออ
พากันบ่ไปยามนี่มื้ออื่นเช้าเน่าเนาะ
เออเอาแน่
พอพ่อแบบอันไปละ
ตอนนึงยาวเติบสงกราวให้หั้นเด้มองตัวหนึ่ง
เออ
เออหมองสงกาวให้สมพอมันจังใดเนาะ
พอพ่อไปอันใส่แล้วพ่อมาอันคุบเครียดกันวะ
สมพอเป็นหมองสงกาวให้จังใด
หนักดี
แม่น
หนักดีใส่บ่ไหลเลย
ถ้ามองพอแล้ว
คันแม่นพ่ออีหมองอีพรบ่ได้ทั้งนั้นน่ะได้อยู่ปานน้อยๆปานปุ
ก็ได้ตัวนั้นได้ตัวใส่อยู่ตะข่ายครับอีกจะได้มองไว้
แน่ว่าละมึงก็พ่อว่าแป้ว่ามันยังก็บ่ได้ปลาลายแท้มื้อนี้
นั่นแหละ เออพอพ่อไปใส่แล้วพอแบบอันขึ้นมาคุบตัวเครียดกันเหรอวะเคยลงมาอีกสวะ
อ่าก็คุบเครียดก็ค่อยลงไปใส่ค่อยลงเออไม่แหละใส่แล้วขึ้นมาคุบเครียดคุบเครียดแล้วค่อยลงไปยามมอง
เอ อ ก็เดี๋ยวมาคุบเครียดแล้วค่อยลงไปใส่
โอ้ยมื้อนี้มื้ออื่นมื้อวันเสาร์อะเดี๋ยวบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ได้ไป
ใส่ปลาไว้
เนี่ย
การกันเลยว่า
มื้ออื่นเอาน้องดิมไปยามเด้อมื้ออื่นตอนเช้ายังใส่ไว้อยู่ติ
เออใส่ไว้อยู่ก่อน
บ่ได้กลัว
อ่า
เออคันบ่ได้กลัวมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าน้องดิมลุกแต่เช้ายามนำพ่อเพราะว่าไอ้ด้านี่บ่ฮู้สิลุกได้หรือบ่ได้หั่นซักยาวันนี้ไข้แตก
ยัง โอ้
เพิ่นไปซักวัคซีนกับหมู่เพิ่นแม่ยังบ่ฮู้ตอนเพิ่นไปซักซำเด้หั่นน่ะ
เอาก็เดี๋ยวเจ้า
บ่เข้าโรงเรียนอยู่แล้วหมู่เข้าไปซักหลายคนเพิ่นว่าละอั่นเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นก็ไปถามหมอว่าเพิ่นทันซักได้บ่ว่าซั่น
จ้า
ไปกับหมู่เพิ่นสองคน
แล้วก็เดี๋ยวว่าจะพาลูกไปโรงเรียน
บ่ ข้อยบ่ได้พาไป
โอ
จะอันประก้อบเอกสารถึงว่าเอาไปเจอที่ทันที
ลูกก็น่าสามารถไอ้มื้ออื่น
โอเคโอเคอาสามารถทำได้ก่อนว่าจะเขียนถึงว่าพี่
ไปไปกับหมู่เพิ่น
มีไข้ซะนะเนาะ
แล้วแม่ แล้วก็แม่ว่าเอ้า คือบ่มีอันนัดมื้อใดไปเข็มซอง <laughs> จังได้เพิ่นบ่เขียนว่าซั่นโอ๊ยตาย <laughs> บ่ฮู้ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่นัดไปซักเข็มซองมื้อใดบ่มีเขียนใส่ก็บ่ให้บ่ถามเพิ่นว่าซั่นอู้แม่นยายหมอลืมให้ลูกติบ่ว่าซั่นเอ้ยย่าจังอันจังถามเบิ่งอีกเพิ่นว่าเด้เพิ่นสินัดไปมื้อใดว่าซั่น
อ่าเนาะปวดเป็นไข้ซะนะเนาะ
เออเป็นไข้
ว้าวมื้อนี้อากาศเย็นขนาดทุ่งนาแบบมืดแล้วนะทุกคนเนาะ
มา มาถ่ายอันนั้นดูถ่ายอันนั้นลูกอะ
ไปเลย
นี่ถ่ายปลาอีก มีปลาดุกน้อยลูกวานนะได้ฮอดแปดอยู่
เออไปดุกน้อยมา
อืม
นี่ปลาดุกนี่นะไปเฮ็ดน้ำพันเอ้ยไปเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้น แม่เห็นน้ำกระปุ้นกินแม่
เออได้เสียจังกินนี่
น้ำกระปุ้น
มีเป็นมีเป็นอันปลาเป็นลาบเป็นว่านี่
อืม
ไอ้โอ้นี่เห็นอันนั้นกินแซ่บ
ป้าแต่ว่ามื้อนั้นเท้าหุ่มแพงเฮ็ดนะพ่อเดม
อืม
ก้อยหั่นน่ะปลาอีหยังก็ก้อยใส่กันหมดค่อยละยันเบื่อซะมันบ่เบื่อเนาะ
อืม
บัดค่อยละพิธีพิทันในค่อยนี่ซอกเอาแต่ปลาแบบนี้
อืม
มันลาว่าห้างแดงห้างดำอีหยังละว่า
แซ่บบ่
ขัวใส่กันหมดเขาโอ้มันบ่เมาว่ะอื้อ
แซ่บบ่แม่กินละ
อื้อ เอาก็แซ่บแล้วมันจังหมดมื้อนั้น
อืมปลานี่นะแม่ลูกอยากให้แม่ปิ้งกินแซ่บ
นี่ลาบเนี่ยเนาะปลาอันนี้เอิ้นว่าปลาอะไรก็ปลานาง
ปลานาง อันนี้ปลาดุกน้องดิบ
อืมปลานาง
ทุกคนน้องดิบจื้อดีที่สุดมันปลาดุกปลานิล ปลาคอ
ปลาดุก ปลาดุกปลาน้องดีมาก
ปลาตัวเอียน
อีพ่อคือว่าเมื่อกี้พ่อกันนั้นละวะอ่าโอเคดิถ้าอันไทยหน้าปกพ่อดิเฮ็ดหน้าปกกับลูกกับแม่
มีผู้เดียวเลย
เอาเดี๋ยวผู้เดียวใดจักเทื่อ
แล้วพ่อไปให้นะพวกตัวนี้
เออตัวเครียดทำนั้นทุกคนเนาะเจ๊ะเลยเออสาวสุด <coughs> เอาว่าอยู่ว่าอย่างก็ได้ไอ
ผู้ใดก็เป็นไอ I love you
I love you I love you
ผู้หนึงจับเขียดผู้หนึงจับปลา
นะอยู่จะป่าจ้ะเขาจะ
โอเค
โอเคทุกคนนี่ตัวโอ้โหนี่เป็นจะแซ่บปลานี่เนาะน้องดิมมัก แล้วก็ปลานิลปิ้งกินก็แซ่บเฮ็ดหยังกินก็แซ่บปลาดุก
น้องดีมักแต่ปลาบ่มีกลางเพราะน้องดีกินปลามีกลางนี่กลางตลอด
เออ
มาว่าโอเค
โอเคทุกคน สั่งมึงดูทั้งหมดได้จักโล อุ้ยสองโลไปเป๊ะเลยแม่
อืมย่างไปในซองโล
โอเคทุกคนวันนี้น้องดีมกับพ่อแล้วกับกับแม่เวยก็สิขอตัวลาไป
ลงไปตรงนี้
ยามดึกๆเลยเนาะน้องก็สิไปนอนแล้วนี่เมื่อกี้ถ่าพ่อมากลับมาจาก
เกือบห้าสิบ
น้องดีกับท่าเนาะนี่อยู่หัน
ห้าสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะสิบเอ็ดโมงยัง
แม่น สี่ทุ่มใกล้สิวันห้า
สี่ทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มแล้วใกล้สิวันเนาะโอเคทุกคนน้องดีมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าในต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าทำคลิปต่อไป และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าอุ้ยแม่สิกินสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะอู้เมียก็กินปลาเนาะไปไปไปเมียไปเมียในตู้เย็น
โอ้ยสมาธิก็ยาก
สวัสดีบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน